ภายในเกม Minecraft ครับผมมันก็ได้มีคนทำ mod ขึ้นมาใหม่นะครับผมซึ่งเป็น mod ที่ได้รับความสนใจมากๆในต่างประเทศรวมถึงประเทศไทยของเราด้วยแต่ความจริงแล้วครับหลังจากที่ผมไปดูมานั้นไอ้เจ้า mod ในเกม Minecraft นั้นนอกจากที่ว่ามันจะมีความหลอนในตัวมันเองอยู่แล้วเบื้องหลังจริงๆของ mod นี้นั้นก็ยังมีความหลอนแอบซ่อนอยู่ด้วยนั่นเองแล้วความจริงแล้ว mod นี้มันมาจากไหนกันแน่เดี๋ยวนี้คลิปนี้เรามาพูดคุยกันนะครับกับ God is Coming โย่สวัสดีครับผม ToMeng นะครับผมวันนี้เรากลับมากับคลิปหลอนๆนะคุณผู้ชมเฮ้ยไม่ได้ทำนานแล้วว่าคลิปหลอนๆนะเพิ่งมาย้อนดูว่าเฮ้ยไม่ได้ทำนานเลยเนี่ยรวมถึงเรื่อง Minecraft นะคุณผู้ชมแบบผมจำไม่ได้แล้วว่าล่าสุดที่ทำคลิป Minecraft นั้นแม่งกี่เดือนที่แล้วนะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครหลายๆคนดูคลิปของทั้งชาวต่างประเทศหรือว่าชาวไทยนั้นผมยิ่งใน TikTok นี่มีเยอะมากๆเลยนี่ก็คือจะมีเห็นคนก็ผมเล่นเกม Minecraft ตามปกติแหละแต่ว่าเหมือนกับเขาเนี่ยจะลง mod หรือว่าทำอะไรบางอย่างที่จะทำให้เกิดเป็นเหตุการณ์แปลกประหลาดต่างๆเช่นเหตุการณ์ที่บอกว่ามีพระเจ้ากำลังจะมาไล่ล่าพวกเขานั่นเองซึ่งไอ้เจ้า mod นี้ในเกม Minecraft มันคืออะไรยังไงกันแน่และความจริงแล้วนั้น mod นี้มันมาจากไหนเดี๋ยวในคลิปนี้เรามาพูดคุยกันนะครับผมก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่อง ToMeng ด้วยนะครับผมครับถ้าเกิดพร้อมแล้วก็รับชมพร้อมกันเลยครับ โดยที่เจ้า mod นี้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีชื่อเรียกว่า mod The God นั่นเองนะครับผมใครที่เล่น Minecraft ผมคิดว่าอาจจะเคยโหลด mod นี้มาเล่นกันแล้วนะแล้วก็มันไม่ได้เพิ่งมาคุณผู้ชมมันมีมานานแล้วจากรายละเอียดคร่าวๆที่ผมไปดู mod นี้มาเลยเนี่ยมันเป็น mod ที่น่าสนใจมากๆนะคุณผู้ชมพอแบบเราโหลด mod นี้เข้าไปเนี่ยตัวเกมเนี่ยก็จะเหมือนกับเกม Minecraft ปกติทั่วไปเลยแต่จะมีหนึ่งอย่างครับผมที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือมุมซ้ายบนจะมีค่า karma ขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับจากที่ผมเข้าใจแล้วก็ตีความได้เลยก็คือไอ้ค่า karma คุณผู้ชมมันจะมีอยู่ระดับของมันนะผมถ้าเกิดคุณผู้ชมเล่นเกม Minecraft ตามปกติและถ้าเกิดคุณทำภารกิจต่างๆที่มันง่ายมากๆเช่นแบบว่าการสังหาร monster การทำนู่นทำนี่ที่มันเป็นเรื่องดีผมค่า karma มันจะเพิ่มขึ้นนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าคุณทำค่า karma ครบเต็ม 100% เต็มเนี่ยพระเจ้าก็จะสุ่ม item ให้คุณนั่นเองนะครับผม item นั่นอาจจะเป็นแบบว่าพวกแบบหิน obsidian ลูกตา Ender ซึ่ง item แต่ละอย่างมันก็จะสุ่มกันไปนั่นเองแต่ครับเมื่อไหร่ที่ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยทำอะไรที่มันโหดร้ายภายในเกมเช่นแบบว่าจากเปลี่ยนจากการฆ่า monster เปลี่ยนไปตีอะไรบางอย่างที่ไม่ควรจะตีเช่นไปตีชาวบ้านหรือว่า villager ที่เขาบริสุทธิ์นะครับผมและเกิดคุณตีไปเรื่อยๆครับผมจนค่า karma ครบ 100% เต็มในรอบนี้ครับผมแทนที่พระเจ้าเนี่ยเขาจะประทานพรหรือว่า item พิเศษสุ่มแบบสุ่มให้กับคุณเนี่ยก็จะกลับกลายเป็นว่าพระเจ้าเนี่ยจะมาไล่ล่าคุณแทนนั่นเองซึ่งความน่ากลัวใน mod นี้เลยก็คือหลังจากที่ผู้เล่นเนี่ยผมทำค่า karma ในด้าน bad เนี่ยเต็ม 100% เต็มแล้วเนี่ยมันจะมีเสียงนับถอยหลังประมาณ1นาทีด้วยกันคุณผู้ชม1หรือ2นาทีผมไม่มั่นใจนะครับผมแต่ว่าจะเป็นเลขนับถอยหลังบอกว่าพระเจ้า is coming พร้อมกับเสียงที่ประเคนเข้ามาแบบหลอนหูมากๆเลยนะครับผมอยากรู้ว่าหลอนยังไงอ่ะลองฟังดูแล้วกัน ซึ่งถ้าเกิดใครเคยโหลด mod นี้เล่นก็จะรู้คุณผู้ชมว่าเสียงมันโคตรหลอนเลยเนื่องจากว่าตอนแรกที่มันเริ่มดังขึ้นมาเนี่ยมันจะดังเบาๆก่อนนะคุณผู้ชมก่อนที่มันจะค่อยๆเพิ่ม volume ขึ้นเรื่อยๆแบบเพิ่มจนแบบเสียงดังมากๆอ่ะหูจะแตกอ่ะจนมาถึงช่วงเวลาที่มันนับเวลาจบเขาดาวนะผมก็จะเปลี่ยนจากคำว่า God is coming เปลี่ยนเป็นคำว่า God is here God is here หรือว่าพระเจ้าอยู่ที่นี่ก่อนที่จะอยู่ในหน้าจอของเราก็จะดับไปแล้วเผยภาพทีนึงกลายเป็นพระเจ้าตัวใหญ่มากมาร่วงลงมาจากฟากฟ้าแล้วก็จากการส่งคุณไปยังนรกนั่นเองครับจากรายละเอียดที่ผมเห็นนะผู้ชมจริงๆนะแทบจะสู้ไม่ได้นะพระเจ้าใน mod ตัวนี้ก็คือแบบแทบจะ one hit kill อะ <laughs> สู้แทบไม่ได้เลยนะครับผม ซึ่งจากไอ้เจ้า mod The God เนี่ยของเกม Minecraft เนี่ยผมพระเจ้าที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นพระเจ้าหรือว่าเป็นนางฟ้าแบบเดียวกันในกับในคัมภีร์ไบเบิลนะผมก็คือจะแบบเป็นรูปตา มีวงแหวนแล้วก็มีปีกอยู่เต็มตัวเลยนั่นเองซึ่งหลายๆคนก็มองว่ามันน่ากลัวนะครับผมแต่ผมบอกตามตรงเลยว่าหลังจากที่ผมไปสืบค้นมาว่าเอ๊ะไอ้เจ้าเสียง God is coming เนี่ยผมรู้สึกว่ามันคุ้นมากๆเหมือนผมเคยได้ยินมาก่อนว่ามันมาจากไหนก็เลยไปสืบหาข้อมูลมานะผมจนกลับมาพบว่าจริงๆแล้วไอ้เจ้า mod The God หรือว่า God is coming เนี่ยมันเคยมีมาก่อนหน้านี้ครับผมแต่มันไม่ได้เป็น mod ในเกม Minecraft แต่มันกลับเป็นเกมเกมนึงที่อยู่ใน Steam ครับขึ้นเตือนก่อนนะคุณผู้ชมหลังจากเนี้ยจะมีเนื้อหาที่มันรุนแรงมากๆนะครับผมเกี่ยวกับพระเจ้าในอีกเกมเกมหนึ่งที่เป็นต้นแบบถอดมายัง mod ของเกม The God ของ Minecraft นะครับผมถ้าเกิดใครมาสืบดูข้อมูลว่าไอ้ mod The God ของ Minecraft คืออะไรเนี่ยก็คือจบแล้วเนื้อหามีครับคุณผู้ชมก็คือเป็นเทพเจ้าของตามคัมภีร์ไบเบิลที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อลงโทษมนุษย์ที่ทำไม่ดีนะครับผมก็คืออย่างที่เราเห็นแล้วแหละถ้าเกิดเราทำลาย monster ทำความดีก็จะได้พระเจ้าก็จะให้ item พิเศษมาเป็นการทำดีแต่ถ้าเกิดเราสังหารชาวบ้านทำอะไรไม่ดีแทนพระเจ้าก็จะมาลงโทษเรามันมีไอเดียแค่นั้นเลยนะครับผมแต่ main concept ของ The God ในเกมต้นฉบับหลังจากนี้ผมบอกเลยว่าโคตร dark มากๆซึ่งที่มาจริงๆของ mod The God นะครับผมก็มาจากเกมที่ชื่อว่า Squirrel Stepper นะครับผม Squirrel แปลว่ากระรอกส่วน Stepper ก็คือนำมาเย็บติดนะครับคุณผู้ชมซึ่ง Squirrel Stepper นะผมมันก็คือเป็นเกมจำลองการล่ากระรอกชวนสยองขวัญนั่นเองโดยในเรื่องสั้นๆของเกมผมจะเล่าถึงชายผู้โดดเดี่ยวที่อาศัยอยู่ในกระท่อมอันห่างไกลในป่าลึกที่อยู่วันหนึ่งครับผมเขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่าร่างของคนที่เขารักเนี่ยกลายเป็นร่างไร้วิญญาณไปแล้วแถมร่างของเธอนั้นก็กลับไม่มีผิวหนังครับบวกกับถูกแยกชิ้นส่วนออกมาด้วยและที่มันหลอนกว่านั้นก็คือร่างของเธอเนี่ยยังถูกตอกตะปูติดกับกระท่อมหลังนั้นด้วย ซึ่งเขาก็บอกว่าตัวละครให้เราเล่นในเกมนั้นผมเขาหวังว่าแฟนของเขานั้นจะกลับมาสวยงามอีกครั้งเหมือนกับกระรอกในป่า ตัวเขาจึงตัดสินใจว่าผมเดินออกไปล่ากระรอกในป่า เพื่อนำกลับมาเย็บติดกับตัวของเธอ ให้เธอนั้นกลับมาสวยงามอีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องแปลกใจนะผมที่เนื้อหาที่ผมพูดก่อนหน้านี้มันเป็นเรื่องย่อเกมที่มันฟังดูแปลกๆไม่ต้องตกใจไปครับผมแน่นอนครับเกมเนี้ยเรารับบทเป็นคนโรคจิตนั่นเองเดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดของเกมให้ฟังคร่าวๆนะครับตรงนี้ก็ต้อง warning ไว้ตัวๆอีกรอบนึงเลยว่าเนื้อหาในเกมนี้เนี่ยมันติดเรทมากๆคุณผู้ชม ตอนเริ่มเกมมาผมตัวละครเอกของเราเนี่ยจะตื่นขึ้นมาในกระท่อมโดยที่ไม่มีชื่อบอกนะครับผมว่าเขาเป็นใครหรือว่าชื่ออะไรกันแน่ ตัวเขาตื่นขึ้นมาในกระท่อมล่าสัตว์เก่าๆของเขาที่มีที่นอนเป็นฟูกอยู่มุมหนึ่งของห้องพร้อมกับถังเหล็กที่น่าจะเป็นห้องน้ำแถมบนผนังครับผมก็ยังมีร่างกายไร้วิญญาณของคนที่เขารักซึ่งก็น่าจะเป็นตัวเขาเองนั่นแหละที่ได้ตอกตะปูร่างของเธอติดเอาไว้กับผนังพร้อมกับการถลกหนังตัดแขนขาหัวและมือออก โดยที่ตัวละครเอกของเราครับอ้างว่าพวกเขานั้นมาที่นี่เพื่อหนีจากทุกสิ่ง ตัวเขาอ้างว่าแมลงวันนั้นทำให้คนที่เขารักเนี่ยมันน่ารังเกียจและก็เน่าเปื่อยเขาต้องการให้เธอกลับมาสวยงามเหมือนกับกระรอกในป่าอีกครั้งหนึ่งดังนั้นครับเขาจึงตัดสินใจออกไปล่ากระรอกเพื่อกลับเอาซากของมันนั้นมาติดไว้ที่ตัวเธอ ในขณะที่ตัวละครเราเดินไปที่หน้าประตูผมก็จะเจอกับข้อความที่เขียนเอาไว้ว่า พระเจ้าจะเสด็จมาในอีก 5 วัน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนการบอกไกลๆนะครับผมว่าตัวเกมนี้จะมี gameplay เล่นเป็นเวลา 5 วันนั่นเอง หลังจากนี้ก็จะไม่มีอะไรมากผมผู้เล่นเนี่ยก็จะต้องทำการล่าและก็รวบรวมกระรอก โดยการใช้อาวุธปืนเนี่ยล่าพวกมันภายในป่าให้ครบ 5 ตัวต่อ 1 วันนั่นเอง โดยที่ภายในเกมแต่ละวันนั้นคุณก็จะพบเจอกับโน้ตข้อความที่จะติดไว้ตามที่ต่างๆเช่นแบบอาคารหรือว่าหอคอย ซึ่งแต่ละโน้ตก็จะมีความน่าสนใจแตกต่างกันออกไปนะครับผมมันจะมีโน้ตสำคัญอยู่ 2 อย่างนั่นคือโน้ตที่เขียนว่า The Lady กับอีกโน้ตนึงก็คือโน้ตรายงานของประภาคารนะครับผมตัวโน้ตรายงานของประภาคารเนี่ยมันจะมีเต็ม 5 วันแหละคุณผู้ชมแต่ว่าช่วงวันแรกๆเนี่ยมันไม่ค่อยน่าสนใจผมจะตัดออกไปนะครับผมส่วนโน้ตที่ชื่อว่า The Lady เนี่ยมันจะเป็นการตีความแนว นิยายหรือพรรณนาโวหารอะไรสักอย่างไม่มั่นใจเหมือนกันคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังแล้วกันนะและคุณผู้ชมก็ลองตีความดูแล้วกันว่าตัวเกมเนี่ยเขาจะสื่อถึงอะไร ซึ่งนั่นแหละครับผมตัวเกมเนี่ยก็จะทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆนะผมล่ากระรอก ซึ่งนั่นแหละครับผมหลังจากที่ผู้เล่นเนี่ยรวบรวมกระรอกมาได้ครบตามจำนวนที่กำหนดแล้ว ตัวละครเราเนี่ยก็จะนำกระรอกกลับไปที่กระท่อมนะครับผมเพื่อนำมาเย็บติดกับตัวของบอดี้ไร้วิญญาณแฟนสาวของเรา ก่อนที่ผู้เล่นนั้นจะทำอะไรต่อไม่ได้ แล้วก็เลือกที่จะเข้านอนไปนั่นเอง ซึ่งเย็บติดตัวนั่นคือเย็บจริงๆคุณผู้ชมแบบเอาไปติดแบบติดโต้งๆเลยนะครับผม ซึ่งนั่นแหละผมตัวเกมเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยทำแบบนี้ซ้ำๆไปจนครบ 5 วันแหละครับด้าน gameplay ผมมองว่ามันมีอะไรน่าสนใจแอบแฝงอยู่เยอะเลยนะผมแต่ว่าผมไม่เล่ารายละเอียดในจุดนั้นก็แล้วกันนะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากลองเล่นเนี่ยไปซื้อมาเล่นได้ มีอยู่ใน Steam นะครับผมหรือถ้าเกิดอยากดูเนี่ยก็ไปดูคลิปชาวบ้านเขาเล่นได้นะผมมีมือสดทำไว้อยู่นะลองไปดูได้ ซึ่งหลังจากนี้เมื่อกี้จบวันแรกไปแล้วนะครับคุณผู้ชมหลังจากนี้ผมจะเล่ารายละเอียดของวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 ให้ฟังนะว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็รวมถึงกระดาษโน้ตที่จะเขียนเอาไว้ในช่วง 5 วันนี้ด้วยนะครับผม วันที่ 2ภายในวันที่2ครับเมื่อผู้เล่นในรวบรวมกระรอกได้ครบตามจำนวนที่กำหนดแล้วนะครับผมผู้เล่นจะได้รับโอกาสกลับไปที่กระท่อมตามเดิมนะครับแต่ว่าความแปลกในวันที่2นั่นก็คือตรงด้านหน้าของร่างอันไร้วิญญาณแฟนสาวของเราครับก็ได้มีโน้ตเขียนเอาไว้ว่าฉันไม่ได้ต้องการกระรอกฉันอยากมีผิวหนังคืนผิวหนังมาให้ฉันหรือไม่ก็มอบของคุณมาให้ฉันแทนซะซึ่งแน่นอนครับไอ้ข้อความนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมว่ามันเกิดมาจากใครใครเป็นคนเขียนกันแน่แต่ตัวละครโรคจิตอย่างเราไม่สนใจอยู่แล้วครับผมก็ยังคงนำร่างกระรอกเซตใหม่เนี่ยไปเย็บติดกับตัวร่างอันไร้วิญญาณของเธอแล้วก็เลือกที่จะเข้านอนต่อไปนั่นเอง วันที่ 3ในวันที่3ครับผมจดหมายที่เคยอยู่ตรงหน้า body ไร้วิญญาณเนี่ยก็จะหายไปแต่ความแปลกหนึ่งอย่างเลยคือ body ไร้วิญญาณของแฟนสาวของเราเนี่ยณตอนแรกที่ถูกตอกตะปูติดไว้กับกำแพงแต่ตอนนี้ก็ผมร่างของเธอเนี่ยกลับมานั่งที่เก้าอี้บริเวณโต๊ะอาหารแทนและเมื่อออกมาจากตัวบ้านนะครับผมก็จะมีข้อความสั้นๆปรากฏขึ้นในมุมมองของผู้เล่นโดยระบุว่าเมื่อคืนมีอะไรบางอย่างขูดที่หน้าต่างฉันควรจะมองหารอยนั้นซึ่งถ้าเกิดดูดีๆในตัวข้างนอกบ้านนะก็จะมีรอยขูดจริงๆนะคุณผู้ชมซึ่งไม่มั่นใจจริงๆว่ามันเป็นรอยขูดของตัวอะไรกันแน่และอย่างที่ผมเคยบอกไปนะผมว่าจริงๆแล้ววันที่1กับวันที่2เนี่ยก็มีรายงานตรงประภาคารเช่นเดียวกันนะแต่ว่ามันเป็นรายงานที่ไม่ได้น่าสนใจมากก็ผมแต่รายงานที่ผมมองว่าน่าสนใจนั่นก็คือรายงานในวันที่3นั่นเองกล่าวคร่าวๆครับรายงานจะเขียนเอาไว้ว่ามีบางอย่างในป่าที่เราไม่คาดคิดฉันพบรอยเท้าอยู่เรื่อยๆและได้ยินเสียงมันในตอนกลางคืนมันเคลื่อนที่ผ่านพุ่มไม้และขูดพื้นคอนกรีตและในตอนเช้ามีกระรอกอยู่หน้าประตูโดยที่แขนขาของมันนั้นถูกตัดออกหมดและหัวของมันก็บิดไปมาพวกมันสิบๆตัวกำลังร้องขอให้โทรไปถามถึงวิธีดำเนินการรายละเอียดวันที่3ก็จะมีคร่าวๆประมาณนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมเลยล่ะลากกระรอกไปแล้วก็ไปเย็บติดกับตัวร่างแฟนสาวของเรา วันที่4ภายในวันที่4นี้ครับผมตอนเช้าก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมแต่ในระบบ gameplay ผมจะได้รับภารกิจเพิ่มนั่นก็คือการหากระรอกธรรมดาเหมือนเดิม5ตัวแล้วก็กระรอกขนาดใหญ่พิเศษอีก1ตัวนะครับผมซึ่งขนาดใหญ่นี่คือใหญ่จริงๆคุณผู้ชมแม่งเหมือนหมีเลยไม่ใช่กระรอกแล้วส่วนรายงานในวันที่4ก็จะมีตามนี้ครับตอนนี้มันอยู่ในผนังในคอนกรีตกำลังมองหาสมองของฉันมันหาไม่เจอเพราะสมองของฉันอยู่ในกะโหลกศีรษะแต่มันจะหาเจอมันจะลอกผิวหนังและกระดูกออกเพื่อเข้าไปข้างในเมื่อสมองของฉันถูกยึดไปฉันจะมาหาคุณฉันจะทุบคุณให้แหลกสลายฉันจะเอาสมองของคุณแทนตอนนี้ฉันอยู่ในเงามืดฉันเห็นคุณขดตัวคุณถูกยืดออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วหัวของคุณบิดออกจากกระดูกสันหลังแล้วกลับมาพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อรับรายงานฉบับใหม่ วันที่5ภายในวันที่5นี้ก็ผมก็ตัวเกมก็จะทำเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมก็คือนั่นแหละไปล่ากระรอกนะครับผมและเมื่อตัวละครของเราก็ผมออกไปตามหากระรอกตามเดิมนั้นก็จะพบเจอกับรายงานของประภาคารฉบับที่5ที่มันมีเนื้อหาที่แปลกจากเดิมมากๆนั่นก็คือขออย่าสนใจรายงานก่อนหน้านี้เลยทุกอย่างเงียบสงบ นี่ที่ผมเคยบอกคุณผู้ชมไปนะครับผมว่าภายใน5วันนี้มันมีเนื้อหาอีกส่วนหนึ่งนะก็คือเนื้อหาที่ชื่อว่า The Lady นะผมที่มันจะเป็นเนื้อหาแบบเชิงนิยายหรือว่าพรรณนาโวหารเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆคุณผู้ชมว่ามีเนื้อหาประมาณไหนบ้างแล้วก็คุณผู้ชมลองตีความดูนะครับผมว่าเขากำลังจะสื่อถึงอะไรกันแน่ผมอ่านแล้วผมก็ยังงงๆอยู่ The Lady Part 1 ครั้งหนึ่งมีศิลปินผู้โดดเดี่ยวคนหนึ่งอาศัยอยู่คนเดียวในป่าเขาต้องการคลายความเหงาเขาจึงเก็บเงินที่หามาได้เพียงเล็กน้อยเพื่อซื้อพู่กันอันวิจิตรซึ่งประดิษฐ์จากผมของหญิงสาวคนหนึ่งศิลปินผู้นี้รักพู่กันของเขามากจนใช้พู่กันวาดภาพหญิงสาวที่มอบผมให้เพื่อสร้างสรรค์ผลงานโดยเขาจินตนาการว่าเธอคงมีลักษณะเช่นนี้จากนั้นเขาก็ได้รับแจ้งว่าผมของเธอที่แท้จริงแล้วทำมาจากหมูป่าเนื่องจากเกิดการปะปนกันอย่างน่ากลัว The Lady Part 2ศิลปินคนนี้เสียใจแทบจะร้องไห้และใช้เวลาทั้งวันไปกับการเดินเล่นกลางสายฝนเพื่อถ่ายรูปตนเองระหว่างเดินเล่นเขาได้พบกับหญิงชราคนหนึ่งที่พูดว่าคุณหนูฉันเข้าใจเหตุผลที่คุณสิ้นหวังแล้วมากับฉันเถอะเธอบอกว่าด้วยเงินเพียงเล็กน้อยภาพอันแสนล้ำค่าของเขาสามารถมีชีวิตขึ้นมาได้ศิลปินดีใจมากและมนต์สะกดก็เกิดขึ้นจากนั้นเขาจึงจำได้ว่าเขาวาดภาพผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่เอวขึ้นไปเท่านั้น The Lady Part 3หญิงครึ่งคนครึ่งสัตว์ที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นั้นกรีดร้องและคร่ำครวญคลานไปรอบห้องในขณะที่เลือดไหลออกมาจากส่วนล่างของลำตัวและลำไส้ก็ปลิวว่อนไปมาศิลปินร้องไห้สะอื้นและมองไปที่หญิงชราซึ่งกำลังตรวจสอบเหรียญเพนนีที่เขาให้เธอโดยไม่สะทกสะท้านเธอสบตากับเขายักไหล่และพูดว่าฉันสงวนคาถาพิเศษสำหรับสถานการณ์แบบนี้และเธอก็ชี้ไปที่ขวานที่ติดอยู่บนผนัง The Lady Part 4ศิลปินยกขวานขึ้นน้ำตาไหลนองหญิงครึ่งคนครึ่งสัตว์ยังคงกรีดร้องและตะกุยต่อไปเขาฟาดขวานลงแขนซ้ายของเธอกลิ้งไปบนพื้นและเธอก็ยังคงกรีดร้องและดิ้นรนเขาฟาดขวานลงอีกครั้งทำให้กะโหลกศีรษะของเธอนั้นแยกออกเป็นสองส่วนและเธอยังคงกรีดร้องอยู่ขวานตกลงมาอีกครั้งและอีกครั้งและอีกครั้งจนกระทั่งเธอหยุดกรีดร้อง The Lady Part 5หูของศิลปินดังก้องเมื่อเขาหันไปหาหญิงชราและพูดว่าอะไรคือความสยองขวัญที่ไม่อาจบรรยายได้ที่คุณนำมาให้ฉันฉันจะหนีจากสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ได้อย่างไรคุณร่ายมนต์เสกอะไรเพื่อเรียกสิ่งดีๆจากสิ่งนี้ได้และหญิงชราตรวจสอบกองเลือดที่เลอะเทอะนั้นและพูดว่าหนุ่มน้อยสิ่งนี้ทำเป็นสตูที่วิเศษมากพวกเขาทำสตูจากร่างอันไร้วิญญาณแต่ว่ามันเป็นพิษพวกเขาทั้งคู่ก็เลยตายในที่สุดศิลปินก็ทำลายศิลปะ จบ เอาจริงๆจากที่ผมอ่านเนื้อหาผมมองว่ามันก็ดูมีความเปรียบเทียบหรือพูดถึงร่างไร้วิญญาณของแฟนสาวของตัวละครในเกมที่เราเล่นอาจจะเกี่ยวได้นะคุณผู้ชมแต่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะสื่อไปในทางไหนนะครับผมถ้าเกิดคุณผู้ชมฟังแล้วตีความยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับผมโอเคเรากลับไปที่ gameplay ในวันที่5ในขณะที่ผู้เล่นนะครับผมกำลังออกจากกระท่อมนะครับผมก็จะมีข้อความปรากฏสั้นๆขึ้นมาบอกว่าพระเจ้ากำลังจะมาวันนี้และก็ตาม step เดิมนะครับผมผู้เล่นเนี่ยก็จะทำการรวบรวมกระรอกให้ได้ครบตามที่กำหนดแต่สิ่งที่แตกต่างออกไปจากวันก่อนเลยก็คือในวันนี้ครับถ้าผู้เล่นรวบรวมกระรอกได้ครบแล้วเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกลับไปที่กระท่อมนะครับผมแต่หลังจากที่รวบรวมครบแล้วมันจะเกิดข้อความเป็นเวลานับถอยหลัง2นาทีครับผมปรากฏขึ้นพร้อมกับเขียนว่า God is coming หรือก็คือพระเจ้ากำลังจะเสด็จมานั่นเองพร้อมกับเสียงโหมโรงครับผมที่ค่อยๆเบา และกลับเป็นดังโหมโรงมากขึ้นนั่นเอง แน่นอนครับถ้าเกิดใครได้ฟังเสียงนี้ก็คือมันเป็นเสียงด้วยกันกับ mod The God ของ Minecraft คุณผู้ชมก็ไม่แปลกนะผมเพราะว่าต้นตำรับจริงๆเนี่ยมันมาจากเกม Squirrel Slapper นี่แหละซึ่งในเกม Original เกมนี้เนี่ยผมพอมาถึงจุดนี้เนี่ยผู้เล่นก็จะทำอะไรไม่ได้ผมทำได้เพียงแค่ว่าเดินไปรอบด่านนะครับผมเพื่อนับถอยหลังตัวเลข2นาทีจนเหลือ0นั่นเองโดยที่ตัวละครนั้นจะไม่สามารถทำอะไรได้แม้แต่กระทั่งเดินเข้าไปในกระท่อมนะครับผมแล้วก็ตาม step นะครับผมแต่ในจุดนี้ผมมองว่าในต้นฉบับเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่ากลัวกว่า Minecraft มากๆเพราะในระหว่างที่เวลาเขาดาวจนใกล้จะหมดนะครับผมคำว่าพระเจ้ากำลังมาหรือว่า God is coming ก็จะดังขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อถึงเวลาหมดไปครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าพระเจ้าอยู่นี่หรือว่า God is here God is here ตามมาด้วยเสียงคร่ำครวญอันหนักหน่วงที่จะเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆแล้วเมื่อถึงจุดหนึ่งครับผมเมื่อผู้เล่นเนี่ยเดินไปมาด้วยความหวาดกลัวแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพระเจ้าก็จะปรากฏขึ้นด้านหลังของพวกเขาและตัวเกมก็จะตัดจบไปนั่นเอง ซึ่งคร่าวๆนี่ก็จะเป็นตัวเกมหลักของ Squirrel Slapper นะครับผม ซึ่งนั่นแหละเป็นที่มาหรือว่าแรงบันดาลใจให้เป็น mod The God ของ Minecraft นะครับผมหลายๆคนก็อาจจะงงว่าเฮ้ยอย่าง The God ของ Minecraft เนี่ยก็รู้แล้วว่ามันเป็นแบบพระเจ้าหรือว่านางฟ้าตามคัมภีร์ไบเบิลนะครับผมแต่ว่าไอ้พระเจ้าในความหมายของเกม Squirrel Slapper เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ จากที่ผมไปสืบหาข้อมูลมานะคุณผู้ชมเราจะเห็นว่าหน้าของพระเจ้าเนี่ยมันเป็นแบบนี้ที่แบบว่าออกมา jump scare แป๊บนึงแล้วก็ตัดจบไป อย่างใน Minecraft ผมดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยบางคนยังบอกว่ายังมีวิธีสู้อยู่ แต่อย่างในตัวพระเจ้าของเกม Squirrel Scrapper เนี่ยก็คือสู้ไม่ได้คุณผู้ชมก็คือโผล่มาทำให้เราตกใจแล้วก็ตัดจบไปเลยนะผมไม่ว่าจะยิงจะอะไรก็ทำร้ายพระเจ้าไม่ได้นะครับผมโดยข้อมูลที่ผมหามาได้เนี่ยเขาบอกว่าพระเจ้าภายในเกมนี้นะครับผมอาจจะเป็นตัวแทนพระเจ้าของการอกนั่นเอง ซึ่งอย่างที่เรารู้กันคุณผู้ชมว่าพระเจ้าเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีองค์เดียวนะคุณผู้ชมมีหลายพระองค์มากๆและในบริบทของเกม Squirrel Scrapper เนี่ยอาจจะเป็นพระเจ้า ของหมู่มวลกระรอกก็ได้ และการที่พระองค์เสด็จมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตัวละครโรคจิตที่เราเล่นเนี่ยเขาสังหารกระรอกด้วยความวิกลจริตของตัวเอง เลยทำให้พระเจ้าของกระรอกเนี่ยเกิดความโกรธเกรี้ยวนั่นเองนะครับผมลักษณะของพระเจ้าองค์นี้ผมเขาเขียนว่าเป็นแพะแห่งป่า ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาเขียนว่า God and Forest เกิดว่าแพะแห่งป่าไม่เข้าใจความหมายนะครับผมลักษณะของมันก็จะเป็นหัวโตๆขนาดใหญ่ ที่มีการแบบเอากระรอกมาเย็บติดอะไรสักอย่างนะครับผมมองตอนแรกผมมองว่าเป็นใบหน้าเหมือนปลาเว้ยแต่พอไปดูมาต่างชาติเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นใบหน้าของกระรอกนะที่มีการยืดแล้วก็ตัดต่อไปให้มันดูแปลกๆอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครเล่นเกม Squirrel Slapper เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีหลายซีนมากๆนะครับผมที่ตัวผู้สร้างเกมเนี่ยเขาเอาภาพของกระรอกมายืดหรือมาทำอะไรมันดูแปลกตาไปนั่นเอง ก็เลยมีความเป็นไปได้สูงครับว่าภาพของพระเจ้าอันนี้อาจจะมีการประกอบสร้างจากรูปภาพของสัตว์อย่างพวกกระรอกหรือว่าสิ่งต่างๆออกมารวมกันมากมายจนกลายเป็นพระเจ้าองค์นี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งก็นั่นแหละนะครับผมทั้งหมดคร่าวๆของพระเจ้าในเกมทั้งสองอันก็จะมีประมาณนี้ ตอนแรกที่ผมเห็นว่าเกม Minecraft มีคนเอามาทำ mod เนี่ยก็นึกว่าแบบเฮ้ยจะเอาถอดพระเจ้าแบบเดียวกันในเกม Squirrel Slapper หรือเปล่าสรุปไม่ใช่ว่ะเอาพระเจ้าอีกแบบมาใส่แทนก็น่าสนใจดีนะผมแต่พอถามผมผมมองว่าพระเจ้าในเกม Squirrel Slapper เนี่ยแม่งน่ากลัวกว่าเยอะเลยคุณผู้ชม และแบบว่าเป็น jump scare ที่หลายคนเล่นครั้งแรกแล้วมันแทบจะแบบโอ้โห โคตรโคตรดุ้ง <laughs> ลองไปเล่นดูได้นะ ผมเห็นแล้วแบบ ตอนแรกที่ฟังเลยว่าได้เห็น First Impression เลยรู้สึกว่าเสียงโหมโรงมันน่ากลัวมากๆ บวกการที่แบบอยู่ๆก็โผล่มาข้างหลังแบบไม่ทันตั้งตัว จะตกใจก็ไม่แปลกนะครับผม ลองไปหาเล่นก็ได้อยู่ใน Steam นะครับคุณผู้ชมทั้งหมดคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้คุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้างกับเกม Squirrel Slapper นะครับผมความจริงแล้วมันโคตร dark นะผมบอกตามตรง ในเกม Minecraft ที่เขาถอดออกไปเนี่ยก็คือแบบว่าเฮ้ยเป็นสู้พระเจ้าทั่วไป แต่ในเกมต้นฉบับจริงๆที่เขาถูกถอดออกมาเนี่ยความจริงเบื้องหลังเนื้อหามัน dark และก็หลอนมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมกล่าวถึงคนวิกลจริตคนหนึ่งที่ก็ยังบอกไม่ได้นะว่าร่างอะไรวิญญาณอันนั้นที่เขาไปตึงไว้น่ะเป็นร่างของแฟนสาวของเขาจริง ๆ หรือเปล่า เธอเป็นใครอะไรกันแน่ก็ไม่อาจรู้ได้ หรืออย่างบทกวี The Lady เนี่ยที่มี 5 ฉบับเนี่ยก็ยังบอกไม่ได้100%เต็มเนี่ยคุณผู้ชมว่ามันคืออะไรยังไงกันแน่ ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วเกิดใครอ่านและตีความได้อะไรประมาณไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับผมทั้งหมดคร่าวๆที่ผมพอจะสรุปได้กับ mod The God หรือว่า The God is Coming ก็จะมีประมาณนี้ครับคุณผู้ชมถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับช่อง ToMeng ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรอีกก็ยืนติดตามที่ YouTube Channel ช่อง ToMeng นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม นี่ได้กลับมาทำคลิปหลอนๆแล้วสบายใจ สดชื่น